แม่สูงวัยสู้ชีวิต เลี้ยงลูกที่ร่างกายไม่แข็งแรง แม้ร่างกายชรา แต่ยังมีความหวัง ยายมนวัย 65 ปี อาศัยอยู่กับลูกสาววัย 48 ปี ที่ตอนนี้ป่วยไม่มีเรี่ยวแรง ไม่สามารถทำงานได้ และสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว เป็นคนลืมง่าย ซึ่งมีอาการเช่นนี้มาปีกว่าแล้ว เหตุเนื่องจากล้มจนต้องเข้ารับการผ่าตัด หลังจากนั้นก็ล้มอีกบ่อยครั้ง อาการดังกล่าวจึงเกิดขึ้น
บ่มเนาะ ต้องไม้สี่ขา
ปัจจุบันยายมนและลูกสาวอาศัยอยู่ในบ้านที่ค่อนข้างทรุดโทรมที่หมู่บ้านแม่สง่า ตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน และทุกวันนี้ยายมนต้องเป็นคนดูแลบ้านและลูกสาว โดยการเก็บใบตองตึงมาสานเป็นหลังคาขาย เพื่อนำเงินมาจุนเจือครอบครัวและดูแลลูก
หลายปีครับก็กันนั้น
พี่ขินซึ่งเป็นคนในพื้นที่ได้เห็นยายมนและลูกสาวได้รับความลำบาก จึงได้แจ้งข่าวมายังสะพานบุญครูหนึ่งเพื่อขอความช่วยเหลือ สะพานบุญครูหนึ่งซึ่งนำโดยอาจารย์ชาติชายน้อยสกุล หลังจากได้รับรู้เรื่องของยายมนก็ได้ลงพื้นที่บ้านแม่สง่าพร้อมกับทีมงาน เพื่อเยี่ยมเยือนและให้การช่วยเหลือ ในเบื้องต้นได้มอบถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้ง เสื้อผ้าผ้าห่มกันหนาว และเงินช่วยเหลืออีกจำนวนหนึ่งให้กับยายมนและลูก และหลังจากนี้ก็จะขอให้การช่วยเหลือต่อไป
เสื้อเป็นโคนเสื้อผ้าไปนะอ๋ออยู่เมืองตกนี่อยู่เมืองหาอ่ะ
เมืองกึ่ง
อ๋อเมืองกึ่งเนาะอ๋อเมือง
มีทั้งหมดอ๋อ
ไม่เท้ามนนะฮะเนาะไม่เร็วอาสากันเหรอ
65อ๋อ
65นะฮะเนาะกูว่าเนี่ยก็อยู่จ้อมกันสองก็ตั้งลูกนะฮะเนาะ
อ๋อ
ลูกคำเป็นเจ้าหือฮะเนี่ย
ล่ม
สมองดี
สมองดี
ผ่าตัดเนาะ
ผ่าตัด
อาซากันหือนี่
ผ่ามาได้40ปลายอ๋อ
40ปลายเนาะ
ก็มันเลยก็เหตุการณ์อะไรเห็นไหม
ได้48แล้วอาซัก
เดินไปเดินมาก็ล่มเนาะเหตุการณ์มาแล้ว
ไม่กันได้อ่ะ
จำยังบ่ค่อยได้บ่
ผ่าตัดได้ปีอ๋อ
อ๋อปีน่ะ
ปีในอ๋อ
อ๋ออ๋อ
หลานมาตัวฮะแม่ทอ
เหมือนมา
นั่นมาเลย
อ๋อมาเนาะ
เพราะชุมา
อ๋อ
อยู่ก็หลายอยู่นะเว้งฮะ
อยู่เมืองเป้ก็เจ้าห้องเมืองเป้ว่ะ
อ๋อเหตุการณ์ฮะ
ที่การก่อสร้าง
ก่อสร้าง
แต่ทุกวันนี้กูอยู่กับสองก้อนนี้นะ
ครับ
อ๋อแล้วมี
ในบ้านเนี่ยอยู่สองคน
อ๋อแล้วก็เรื่องค่าใช้จงใช้จ่ายนี่ยังไงเนี่ยเรื่อง
ก็
เอาที่ไหนมานี่มีใคร
เก็บใบตองเนี่ยไผ่ตอง
ลักๆนี่เป็นใบไผ่ตองเนี่ยเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เหตุการณ์อะไรเนาะ
ที่กันเลย
กันได้